สวัสดีฮะ ไม่ต้องพูดเยอะ ปั่นไฟ ปั่นไฟ ไม่ต้องพูดเยอะละ ปั่นไฟ ปั่นไฟ ปั่นไฟที่เรารัก เอ้ย ด่านนี้ด่านอะไรอะ เล่นมาตั้งห้าหกตานะ แต่ยังไม่ ไม่ชินด่านนี้เลยอะ ผมปั่นกับใครเนี่ย ผมจำชื่อไม่ได้อะ เขาชื่ออะไรอะ นายชื่ออะไรอะ โอ้ แต่งตัวเซ็กซี่จัง โอ้ เราก็แต่งตัวเซ็กซี่นะเนี่ย เราใส่กำไลเลยด้วยอะ ใช่กำไลเหรอ ฮะ killer ไปไหนอะ เอ ไอ้นั่นปะ ไอตัวหมูปะ อุดอุด ใช่ใช่ใช่ ไอหมู ไอหมู มาเชนซอ ไม่ใช่เชนซอเว้ย มันคืออะไรอะ สักตัวแหละ เพราะมันมีไอ้กล่องเนี่ย เดี๋ยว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  มันเอาใคร มันเอาเพื่อนเหรอ เดี๋ยวผมบอกให้ โอ้โห แม่งเอ้ย แขวนบนเหรอ มันเห็นผมปะ ถ้าเห็นมันต้องวิ่งมาทางนี้เว้ย โอเค ตีคนอื่นอยู่ เข้ามา โอ้ยโอ้ย sorry sorry จะ body block ให้ เอ้ย ไม่ไปไกลเลยอะ นะผมเนียน เนียนช่วย ผมเนียนช่วยนะ ไม่เป็นไร Come on man ไม้หนึ่ง ไม้สอง โอเค ระหว่างที่เราติดท็อปออดกำบังแล้วก็ แคทโทเทม อืม มันไปไล่ใครอ่ะ มันไม่เห็นเอาผมเลยอ่ะ ผมอุตส่าห์แบบไปเสนอหน้าเลยนะ ต้องใช้คำว่าเสนอนะ เสนอหน้าให้พี่เขาเห็นเลยนะ สองไม้ มันไปไล่ใครไม่รู้อ่ะ ผมต้องทำตัวให้มีประโยชน์หน่อย คือการปั่นไฟเว้ย อืม มาละ ลากมาทางนี้ เดี๋ยวผมล็อกบล็อกให้ บล็อก บล็อกให้ ไปละ เฮ้ย ผมไปดีกว่าวะ เราไม่ใช่สายปั่นไฟอะดิ เพื่อนเราอีกอะ มันไม่มีคนปั่นไฟเลย ผมปั่นก็ได้ เดี๋ยวผมไปช่วยแล้ว ผมก็ปั่นไฟ ทั้งช่วยทั้งปั่นอะ ปั่น ไปช่วยดีกว่า โอเค อีกแล้ว จะมาก็มาเอา จะเอาก็เอา จะมาก็มา เออ มันมาว่ะ วอต ทำอะไรอะ ผมปั่นต่อนะ เขาไม่เอาผมเลยอะเพื่อน ฮัลโหล ให้ใจ เอ้ย โอ้ แม่งเอ้ย ไม่เอาเราเลยอะ ดูดิ เรามันไม่ ไม่สวยพอหรอ ผู้หญิงคนนั้นทำไมนมโตกว่าเนียหรอ เนียนมโตกว่าเนี่ย เออ โอเค โอเค เนียนมเล็กกว่า ตายแหละ ผมขอโทษ ผมไม่ตั้งใจ แต่ผมจะช่วยจริงๆ โอ้โห มันต้องไล่ผมแล้วแหละ ต้องไล่ผมแล้วแหละ ผมวอลลี่ขนาดนี้ ผมวอนขนาดนี้ อยู่ คุณอย่าวอลลี่ได้มา โอเค ไม่มาก็ปั่นไฟ เราเน้นออกก็ได้ ไม่เน้นจุกละ เน้นออกก็ได้ ถ้าขนาดนี้ไม่เน้นจุกละ มาจากทิศทางใส่ ข้างหน้าเหรอ ใครโดนอะ บิวโดนเหรอ บิวจะตึงปะ บิวตึงปะเนี่ย ไอ้บิวตึงอยู่นะ บิวนานอยู่นะ บิว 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 ช่วยบิวก่อน ห้องวีปะ อุ้มด้านไหนอ่ะ ขึ้นมาแล้วละ น่าจะขึ้นมา <laughs> ติดแต่ปอกกำบังเฮ้ย ปอกคำหน่อยนี่ ให้รักษาให้ไหม โอเค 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 ขอโทษละกัน ขอโทษละกันที่เสนอหน้า มันไม่ตีผมเลยทุกคน ผมกลายเป็นหน่วย support ตั้งแต่ตอนไหน เขามันจะดีกว่า ไอ้ข้อมูลจะเสร็จแล้ว ข้อมูลจะเสร็จแล้ว เดี๋ยว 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 เดี๋ยวผมไปช่วยเอง ผมไปช่วยทุกคนเอง ไม่ได้จงไม่ได้จุกเลยเฮ้ย <laughs> เอาไม่ใช่ไปช่วยแล้วโดนตีล้มตอนสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ออก อืม เดี๋ยวผมไปช่วยนะ เดี๋ยวผมไปช่วย เดี๋ยวผมไปช่วย ขอปั่นก่อน ผมแลกนะ แลกดีไหม เสร็จละ ติดิว มีดีนาลีน มีด้านนู้น เฮ้ย วีบอกเอาเจอกันหน้าประตู วิ่งแยกสิ เดี๋ยวผมวิ่งแยกเองก็ได้ มีไม้ตรงนี้นะ มันเก็บได้แค่คนเดียว killer มีแค่คนเดียว อยู่ที่ว่ามันจะเก็บใครแค่นั้นเอง นั่นไง เก็บใครสักคนนั่นแหละ ใช้ไม้ไปแล้วด้วย วาย วาย บิวเหรอ บิวเหรอ อืม บิวอย่าร้องดิ ผมเห็นนั่นอะ อยู่นั่นอะ เฝ้าอยู่นั่นอะ <laughs> เฝ้าใคร เฝ้าใคร เพื่อนอยู่ไหนอะ ผมไปรับเพื่อนได้นะ เห็นละ เอ้าบิว บิวว่าแต่ อูแล้วไปช่วยทำไมนะ อุตส่าห์ไปช่วยบิว อุตส่าห์ โอ้ บิวเอ้ย จะตายไป จะตายไป โถบิวเอ้ย โถบิวเอ้ย ครับ โถบิวเอ้ย บิวแบบ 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 เพื่อ บิว บิวเพื่อ แทนที่จะออกไป เฮ้ย บิวเอ้ย โอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูและเจอกันคลิปหน้าครับ ลุงบิวนี่มันจริงๆเลย